โอ้โห
โอ้โหไอสัตว์เอ้ย
ปวด เข้ามาเออ เออพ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 อบิดขึ้นบิดขึ้นบิดขึ้น เออ
เป็นออก
โอ้โห อดจังหวะมันสะบัดขึ้นมาพอดี
เป็นออกเป็นออก ดันดันดัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันปวดอยู่เอาต้องเอาน้ำแข็งมาประคบก่อน เกิดเหตุไม่คาดฝันครับ ให้เห็นไม่ได้หรอกมันหวาดเสียว สวายตัวเมื่อกี้ครับ สะบัดปุ๊บขึ้นมาแป๊บหน่อยเดียว ลากไปเลย ได้เรื่องเลยครับทะลุเลยทะลุนิ้วเลยแต่ให้เห็นไม่ได้ครับ